มิตรขอสวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1/1 และ 1/2 นะคะ อยู่ในรายวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐานกับมิตรหญิง วันนี้เราจะมา ทบทวน หน่วยการเรียนรู้ ไม่ใช่ทบทวน เฉลยการบ้าน อันนี้คือการบ้านที่คาบที่แล้วที่มิตรสั่งไปใช่ไหม10 ข้อ แบบทดสอบนะคะปรนัยเพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 สารและสมบัติของสารนะคะ เด็กๆสามารถตรวจได้เลยนะ ตรวจแต่ว่าใช้ดินสอหรือปากกาน้ำเงินนะคะ เดี๋ยวปากกาแดงอ่ะเดี๋ยวมิตรใช้เองนะคะ มันจะได้ไม่สับสนว่าอันนี้คือครูตรวจ อันนี้คือนักเรียนตรวจนะคะ ต่อไปมาดูข้อที่1เด็กๆตอบอะไรเอ่ย ข้อที่1เขาถามว่า ข้อที่1ถามว่า ข้อใดไม่ใช่สมบัติทางกายภาพของสาร ทางกายภาพของสาร ข้อนี้ตอบอะไรเอ่ย สมบัติทางกายภาพเป็นแบบไหนคะเด็กๆ จากที่เราเรียนมา กายภาพผันกลับได้ไหม ทางกายภาพ ผันกลับได้ไหมคะ ทางกายภาพ สมบัติจะแบ่งออกเป็น2ประเภทใช่ไหมคะ คือการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพและการเปลี่ยนแปลงทางเคมี ถ้ากายภาพคือสามารถผันกลับไปกลับมาได้ แต่เคมีเนี่ยทำปฏิกิริยาแล้วเกิดเป็นสารใหม่ เด็กๆคิดว่าอันไหนล่ะที่เกิดเป็นสารใหม่ได้ ใน4ข้อนี้เด็กๆตอบอะไรคะ อันไหนเกิดสารใหม่ เอาง่ายๆ มีสารเพิ่มขึ้นมา
สถานะ
สถานะ
สถานะครับ ข้อหนึ่งสถานะครับ
เป็นสารใหม่เหรอปกป้อง สถานะอย่างเช่น ถ้ามิตรเอาน้ำไปแช่แข็งใช่ไหมคะ เป็นน้ำแข็ง แล้วมิตรเอาน้ำแข็งเนี่ยมาวางไว้ ที่อุณหภูมิห้องเกิดการละลาย น้ำเนี่ยก็ยังเป็นน้ำเหมือนเดิมไหม น้ำแข็งเป็นน้ำเหมือนเดิม
ไม่ใช่ไม่การติดไฟไม่การติดไฟการติดไฟ
ข้อนี้ตอบการติดไฟนะคะ เพราะว่าการติดไฟเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเอาของหรือว่าเอาอะไรไปเผา จะเกิดสารใหม่คือเกิดเขม่าดำๆ เกิดเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ข้อนี้ก็เลยตอบข้อ4นั่นเอง ตอบข้อ4นะ เพราะว่าความหนาแน่นก็คือสมบัติเฉพาะตัวทางกายภาพของแต่ละสารอยู่แล้วนะคะ มีความหนาแน่นที่แตกต่างกัน ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ อย่างเช่น น้ำก็มีความหนาแน่นของน้ำใช่ไหมคะ น้ำหวานก็มีความหนาแน่นของน้ำหวาน ก็คนละสารอยู่แล้วนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนสารไปสารมา การนำไฟฟ้าก็เฉพาะตัวที่สามารถนำไฟฟ้าได้ อย่างเช่น ถ้าเป็นอะโลหะ ก็อย่างเช่นแกรไฟต์ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นโลหะ โลหะก็จะเป็นทุกชนิดเลยที่นำไฟฟ้า โอเคไหม ก็คือไม่สามารถเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นได้ ตัวที่ติดไฟเนี่ยเพราะว่าเป็นสมบัติทางเคมีนะคะของสาร เพราะว่าการติดไฟเกิดจากการทำปฏิกิริยาเคมีกับแก๊สออกซิเจน จะมีสารใหม่เกิดขึ้น เปลี่ยนแปลงไปเป็นทางเคมีนะคะ ดังนั้นสมบัติการติดไฟจึงเป็นสมบัติทางเคมีนั่นเอง มาดูข้อที่2ข้อที่2ก็ถามว่า ถ้านักเรียนจำแนกประเภทของสารออกเป็น2กลุ่มดังนี้ กลุ่มที่1กำมะถันน้ำตาลทราย แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ กลุ่มที่2น้ำโคลน น้ำเกลือ อากาศ เกณฑ์ที่ใช้ในการจำแนกสารออกเป็น2กลุ่มดังกล่าว คือข้อใด เขาจำแนกตามอะไรคะ เด็กๆตอบข้อไหนข้อนี้ จ๋าตอบอะไรคะอันนี้
ผมว่าน่าจะกลุ่มที่สองมิด น่าจะเป็น สถานะไหม
ปกป้องทำมาหรือยัง วิเคราะห์ก่อน ให้วิเคราะห์ก่อนนะคะ มุตาตอบอะไรคะอันเนี้ย ไผ่ตอบอะไร
ค่ะ
ข้อ2มุตาตอบอะไร อ่ะเร็วๆช่วยกันช่วยกันเร็วๆใครตอบได้ตอบเลย คนไหนตอบไม่มีผิดไม่มีถูกค่ะเด็กๆมิอยากรู้ว่าเด็กๆเข้าใจขนาดไหน
ตอบสองไหมคะครู
ตอบสี่
ผมว่าน่าจะข้อหนึ่ง
อ่ะมี4มี2มี4มี2แล้วก็ข้อ1เอาเกือบทุกข้อเลยกระจายคำตอบแล้วคะ
สี่ครับ
อ่ะ4มีคนบอก4เยอะเลย4บอกว่าจำนวนชนิดของสารองค์ประกอบ จำนวนของชนิดของสารองค์ประกอบนะคะข้อนี้ตอบข้อ4นะคะเพราะว่าอะไร เพราะว่ากลุ่มที่1เด็กๆดูกลุ่มที่1นะ กำมะถันน้ำตาล เนี่ยกำมะถัน น้ำตาลทรายและแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเป็นกลุ่มของอะไรคะ เป็นสารอะไร คำว่าจำนวนของชนิดของสารองค์ประกอบก็คือเป็นยังไงคะเป็นสารบริสุทธิ์แล้วก็สาร ผสมแบ่งออกเป็น2กลุ่มคือสารบริสุทธิ์และสารผสมใช่ไหมคะตัวนี้เป็นสารบริสุทธิ์หรือสารผสมคะกลุ่มที่1
สาร ผสม
สาร ผสมหรือสารบริสุทธิ์
สมหรือเปล่าครับ
ถ้าผสมก็คือมีตั้งแต่2ชนิดขึ้นไปใช่ไหม กำมะถัน น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายเนี่ยเป็นโมเลกุลของธาตุ โมเลกุลของสารประกอบพูดผิดโมเลกุลของสารประกอบเพราะฉะนั้นแล้วน้ำตาลทราย อย่างเช่นซูโครสก็คือ C6H12O6 ใช่ไหมคะแต่แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ก็คือ CO2 อันนี้ CO2 คาร์บอนไดออกไซด์ กำมะถัน พวกนี้เป็นสารบริสุทธิ์นะคะเด็กๆมันเป็นแก๊สโมเลกุล1โมเลกุลนะคะเป็นสารบริสุทธิ์แต่อันที่2เนี่ยเป็นสารที่เป็นผสมเพราะว่า น้ำโคลนคำว่าน้ำโคลนเนี่ยจะต้องมีน้ำเป็นองค์ประกอบแล้วก็มีอะไรคะ น้ำตาลทรายมันเป็นเม็ดนะเด็กๆไม่ใช่น้ำเชื่อมนะคะถ้าน้ำเชื่อมเนี่ยถึงจะเป็นสารไม่บริสุทธิ์ โอเคไหมแต่น้ำตาลทรายเนี่ยมันเป็นน้ำตาลทรายเลยนะคะ แต่ตัวนี้น้ำและโคลนเนี่ยเป็นสารผสมเป็นสารที่ไม่บริสุทธิ์นะคะน้ำเกลือก็เช่นเดียวกันน้ำเกลือบวกน้ำกับเกลือใช่ไหมคะ อากาศมีหลายอย่างนะมีทั้งแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ไนโตรเจนออกซิเจนนะคะ อากาศ เพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้ก็เลย เป็นสารแบ่งออกเป็น2ประเภทคือสารบริสุทธิ์แล้วก็ไม่บริสุทธิ์นะคะ ตามนี้ บริสุทธิ์คือมีองค์ประกอบเพียงชนิดเดียวกำมะถันก็คือมีแต่กำมะถันน้ำตาลทรายก็มีแต่น้ำตาลทรายนะคะแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ก็เป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เป็นตัวเฉพาะของมันนะคะเป็นสารที่บริสุทธิ์ส่วนไม่บริสุทธิ์ก็คือเป็นตัวที่ผสมกันอยู่นะคะมากกว่า2ชนิดขึ้นไป ข้อที่3เมื่อนำสาร A นะคะมาทดลองหาจุดเดือด พบว่าจุดเดือดของสาร A ไม่คงที่ข้อสรุปใดถูกต้องที่สุด ถ้าไม่คงที่จุดเดือดไม่คงที่เนี่ยจะต้องเป็นสารอะไรคะ บริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์ เราทำการทดลองมาแล้ว น้ำกับน้ำเกลือเด็กๆเปิดไปดูการทดลองสิที่เราเอาน้ำเกลือแล้วก็น้ำกลั่นนะคะมาทำการทดลองแล้วหาจุดเดือด ถ้าจุดเดือดคงที่เราเรียกว่าสารอะไร ข้อนี้ตอบอะไรข้อ3ชิวอีกตอบว่าอะไรคะ
ผมตอบสารบริสุทธิ์มิตร
แต่ว่าตัวนี้เขาบอกว่าจุดเดือดไม่คงที่นะปกป้อง
สารผสม
ถูกต้องข้อนี้ตอบข้อ2นะคะถ้าเป็นสารบริสุทธิ์เนี่ยจุดเดือดจะต้องคงที่ จุดเดือดจะต้องคงที่นะ
ข้อสองตอบว่าอะไรนะครับ
อะไรนะคะ
ข้อสองตอบอะไรครับ
ข้อ2ใช่ไหมข้อ2ตอบ4
ครับ
ข้อ2ตอบ4ข้อ3ตอบ2นะคะข้อ3ตอบ2คือตัวนี้เพราะว่าอะไรสารผสมเนี่ยเมื่อถึงจุดเดือดแล้วเนี่ยเขาจะไม่คงที่นะคะอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ถ้าเป็นสารบริสุทธิ์เนี่ยเขาจะมีอุณหภูมิที่คงที่นะคะณจุดเดือดตรงบริเวณที่น้ำเดือดแล้วเนี่ยจะมีอุณหภูมิที่คงที่ โอเคนะ ส่วนข้อที่1เนี่ยที่ผิดเพราะว่า เป็นโลหะ A เป็นสารโลหะผิดเพราะว่าโลหะเนี่ยเป็นสารบริสุทธิ์เป็นธาตุนะคะเป็นธาตุก็คือเป็นสารบริสุทธิ์ โลหะมันมีแค่ชนิดเดียวเป็นธาตุใช่ไหมคะ ไม่ใช่แบบชนิดเดียวในตารางธาตุนะหมายถึงว่าในหนึ่งตัวอย่างเช่นเหล็กเนี่ยเหล็กก็คือมีแค่อันเดียวถูกไหม Fe ก็คือเหล็กใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วมันมีแค่ชนิดเดียวเป็นธาตุนะคะ ตัวที่ผิดข้อที่3อย่างที่มิบอกว่าอันนี้เป็นธาตุบวกสารประกอบเนาะ สารบริสุทธิ์ก็คือเป็นสารประกอบเหมือนกันกับตัวนี้เลยจุดเดือดจะคงที่นะคะอันนี้คงที่คงที่ สาร A เป็นสารเนื้อเดียวเนื้อเดียวเนี่ยเป็นสารที่บริสุทธิ์เหมือนกันก็จะถึงเวลาจุดเดือดก็จะคงที่เช่นเดียวกันข้อนี้เลยตอบข้อ2นะคะ สารผสมถึงจะไม่คงที่ข้อที่4สมบัติเกี่ยวกับจุดเดือดของสารผสม แล้วก็สารบริสุทธิ์ ข้อใดถูกต้อง ข้อนี้เด็กๆตอบอะไร ข้อ1บอกว่า
ข้อหนึ่งผมตอบข้อสองมิตร
สาร อันนี้ถูกไหมเนี่ยข้อ4ถูกไหม เขาบอกว่าสารผสมจุดเดือดคงที่คำว่าคงที่เนี่ยต้องเป็นสารผสมไหมคะ ถ้าเป็นสารผสมจุดเดือดจะคงที่ไหมคะ
ไม่คงที่ค่ะ
ไม่คงที่นะคะแต่สารบริสุทธิ์อันนี้มันกลับกันถูกไหม อันนี้กลับกันข้อนี้ก็เลยผิดแต่เขาถามถึงตัวที่ถูกต้องนะคะข้อที่4แล้วตัวนี้ล่ะสารผสมจุดเดือดไม่คงที่ มีเขาโครงและอันนี้ถูกแล้วนะคะ แต่สารบริสุทธิ์จุดเดือดคงที่ ได้คำตอบแล้วค่ะข้อนี้ตอบข้อ2นะคะข้อนี้ตอบข้อ2เพราะว่าอะไรข้อที่3ทำไมถึงผิด ทั้งสารผสมและสารบริสุทธิ์มีจุดเดือดไม่คงที่ผิดนะคะเพราะว่าสารที่เป็นผสมกันถึงจะไม่คงที่บริสุทธิ์ถึงจะคงที่ ไม่ใช่ว่าไม่คงที่ทั้งสองอันนี้ก็เช่นเดียวกันข้อ4ก็ผิดนะคะข้อที่ถูกต้องคือข้อ2นั่นเอง โอเค ข้อที่5เมื่อกล่าวถึงสมบัติของสารข้อใดกล่าวผิดสมบัติของสารนะคะข้อใดกล่าวผิด ข้อไหนเอ่ย กล่าวผิดนะความหนาแน่นและจุดเดือดของสารเป็นสมบัติทางเคมีใช่ไหม ใช่ไหมเด็กๆ ความหนาแน่น จุดเดือดของสาร จุดเดือดมีการเปลี่ยน
ผมว่าน่าจะตอบข้อสามข้อนี้ข้อสาม
ปกป้องบอกข้อ3ทำหรือยังปกป้อง
ตอบสาม
ถูกทุกข้อยังเนี่ยแต่ละคน ข้อที่ตอบอะไรคะ เหมือนได้ยินแว่วๆมา
ข้อสามข้อสามข้อสาม
อ่ะปกป้องบอกข้อ3สารบริสุทธิ์ทุกชนิดมีความหนาแน่นคงที่ ใช่ไหมปกป้อง คำว่าสารบริสุทธิ์เนี่ย ทุกชนิดเลยนะมีความหนาแน่นคงที่ใช่ไหม ที่เราเรียนมาที่มิตรสอนเรื่องล่าสุดคือสารแต่ละชนิดจะมีความหนาแน่นที่แตกต่างกันถึงจะเป็นสารบริสุทธิ์เหมือนกันก็ช่างแต่คนละชนิดกันจะมีความหนาแน่นที่แตกต่างกัน คงที่ข้อนี้อ่ะเดี๋ยวนะสารบริสุทธิ์ทุกชนิดมีความหนาแน่นคงที่อ่ะอันนี้ถูกนะคะอันนี้ถูกแต่ความหนาแน่นของสารบริสุทธิ์แต่ละชนิดไม่เท่ากันอ่ะอันนี้ถูกอ่ะนี่ความหนาแน่นแต่ละชนิดไม่เท่ากันถูกต้องแต่ว่าทุกชนิดจะคงที่
ใครกล่าวผิด
ทุกชนิดมีความหนาแน่นคงที่ก็คือ น้ำเนี่ยถ้าน้ำสองตัวก็จะมีความหนาแน่นคงที่นะคะแต่ว่าความหนาแน่น สารคนละชนิดกันนะเด็กๆอย่างเช่นน้ำกับน้ำเกลืออย่างเงี้ยจะมีความหนาแน่น แต่ละชนิดไม่เท่ากัน โอเคไหมข้อนี้เลยถูกนะคะเขาถามว่าผิดนะ ข้อ4ข้อ5มีใครตอบข้อ4ไหมข้อ5มาจากไหนเนี่ยมิดเนี่ย มีใครตอบข้อ4ไหม <laughs> มีใครตอบข้อ4ไหมคะ อ่ะข้อนี้มิเฉลยเลยนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาข้อนี้ตอบข้อ1นะคะความหนาแน่นและจุดเดือดของสารเป็นสมบัติทางเคมีถูกไหมเนี่ย ความหนาแน่นเป็นสมบัติทางอะไรคะ ความหนาแน่นเป็นสมบัติทางกายภาพ ไม่ใช่เคมีนะคะ จุดเดือดก็เช่นเดียวกันตัวที่เป็น ทางเคมีคือมีการเปลี่ยนแปลงสาร นะคะ เนี่ยจุดเดือดเนี่ยก็เป็นทาง กายภาพไม่ใช่เคมีนะคะข้อนี้ก็เลย ผิดนั่นเอง โอเคไหม ที่เหลือถูกต้องนะคะต่อไปข้อที่6สาร X นะคะเป็นของเหลวใสไม่มีสีมีความหนาแน่น 1.2 กรัม หาความหนาแน่นจำได้ไหมคะสูตรการหาความหนาแน่นว่ายังไงเอ่ย D เท่ากับอะไร
G เท่ากับ
ความหนาแน่นคือ
V เหรอคะ
M ส่วน
D เท่ากับ M ส่วน V
ถูกต้องอันนี้คือสูตรการหาเด็กๆต้องจำให้ได้นะถ้าเกิดว่าเขาให้หาความหนาแน่นอันดับแรกเรามาวิเคราะห์โจทย์ก่อนนะคะอันนี้เขาถามหาความหนาแน่น x ใช่ไหม ความหนาแน่นตัว x สาร x เนี่ยนะคะเป็นของเหลวใสไม่มีสีมีความหนาแน่นเท่าไหร่โจทย์ให้อะไรมาเนี่ย ความหนาแน่นเนี่ยโจทย์ให้ตัวแปรอะไรมาคะ ให้อะไรมาเอ่ย แทนค่าตัวแปรเด็กๆให้อะไรมา ให้อะไรมาคะ ความหนาแน่นเด็กๆคือ D ความหนาแน่นคือ D นะคะ แล้วต่อไปบอกว่า กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรใช่ไหมได้ความหนาแน่นมาแล้วถ้านำสาร x มา ลูกบาศก์เซนติเมตรตัวนี้ คืออะไรหน่วย cm กำลัง3ลูกบาศก์เซนติเมตรหน่วย cm กำลัง3คืออะไรคะ m หรือ v m หรือ v ไพ m หรือ v
ครับ
m หรือ v คะ30ลูกบาศก์เซนติเมตรเนี่ย m หรือ v
M
ฮะ อะไรนะคะ เล่นอะไรอยู่
M M ครับ
เนี่ยผลของการไม่ตั้งใจฟังและก็ไม่ตั้งใจเรียน พอตอบก็จะตอบไม่ได้ M คือมวลนะเด็กๆตัวแปรจำได้ไหม D คือความหนาแน่น M คือมวล V คือปริมาตร เพิ่งเรียนจบไปในคาบที่แล้วเองลืมแล้วเหรอ แล้วโจทย์ให้อะไร
ผ่านไปหนึ่งวิลืมวิหลังจากเรียนเสร็จหนึ่งวิลืมเลยเอาไงครับ
D ความหนาแน่น 1.2 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรใช่ไหมคะที่โจทย์ให้มา M เนี่ยสิ่งที่เขาหาเนี่ยสิ่งที่เขาถามว่ากี่กรัม เขาให้หา M ก็คือหามวลนะคะส่วนลูกบาศก์เซนติเมตรคือ30เด็กๆไม่ได้ลืมหรอกค่ะแต่ว่า เด็กๆไม่ได้ตั้งใจเรียนน่ะ เนี่ยบางคนยังเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่เลยเนี่ยไม่เห็น และกล้องก็ไม่ตั้งตรง
ผมใช้โทรศัพท์เองผมไม่สมัครอังกฤษนะตอนนี้
แล้วกล้องก็ไม่เปิด ไม่รู้แหละ มิไม่เห็นหน้า
ผมไม่ได้ปิดกล้องผมแค่
อ่ะ
ผมไม่ได้ปิดกล้องเองผมแค่กลับกล้องไปอีกอันแค่นั้นเอง
มิไม่ได้พูดให้ปกป้องมิพูดโดยรวมๆค่ะ พูดโดยรวมๆนะคะ อย่าเพิ่งร้อนตัวนะคะแต่ละคนนะ ตัวนี้นะคะเด็กๆเมื่อเราแทนค่าลงไปแล้วมิไปเลยนะ 1.2 มิลืมว่ามิทำไปแล้ว 1.2 นะคะตัวนี้เฉลย36กรัมนะคะจากตัวนี้แทนค่าลงไป 1.2 แล้วก็เท่ากับ V ที่เขาให้มาเนี่ยก็คือ30ลูกบาศก์เซนติเมตรใช่ไหมคะ หน่วยกรัมตัดcm ตัด cm หารกันอยู่ใช่ไหมจากตัวนี้ หารกลายเป็นคูณนะคะตัวนี้ หน่วยหารมันอยู่อะค่ะก็เลยเป็น36กรัมข้อนี้ตอบ36กรัมนะคะเมื่อแทนค่าออกมาแล้ว ข้อที่7หาเหมือนเดิมค่ะ สงสัยจะได้แค่7การบ้านเป็นตอนที่2แน่ๆเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวอีกคาบหนึ่ง เรายังเหลือเวลาอยู่นะคะ ตอนที่2เดี๋ยวเราทำพรุ่งนี้ก็ได้ สารประกอบ B นะคะ65กรัม65กรัมเขาให้อะไรมาคะเด็กๆ ช่วยกันทำมาหากินหน่อยเร็ว ช่วยมิตรตอบหน่อยอันนี้65กรัมไม่จะรู้เด็กเข้าใจไม่เข้าใจ ให้อะไรมา ให้ D หรือ M หรือ V อ่ะ65 กรัมคือ
น่าจะให้ดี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 
ชิวอีกให้อะไรคะ เหมือนชิวอีกจะตอบ
ดี
หน่วยเป็นกรัมค่ะ ได้ไหม
ดีเหรอมิ
D หน่วยเป็นกรัมต่อลูกบาศก์ cm กำลัง 3
M ครับ
เนี่ย ให้อะไรนะคะ
M ครับ
ให้ m ถูกต้องค่ะ65กรัมคือหน่วยของมวลนะคะหน่วยเป็น65หน่วยเป็นกรัมปริมาตรเขาให้ปริมาตรมาแล้วปริมาตรคือ v คือ50ลูกบาศก์ cm กำลัง3นะคะเนี่ยลูกบาศก์เซนติเมตรเนี่ยนะคะการนำสาร B มา195กรัมจะมีปริมาตรเท่าไหร่ เราต้องหาตัวนี้ออกมาก่อนว่ามีปริมาตรเท่าไหร่นะคะแล้วเราก็มาเปรียบเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะคะ ก็จะได้เป็น150ลูกบาศก์เซนติเมตรก็คือขั้นตอนที่1เราต้องหาตัวนี้ออกมาก่อนนะคะหาตัวนี้ออกมาที่โจทย์ให้มาเนี่ยนะคะ เท่ากับ 1.3 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรใช่ไหมคะขั้นตอนที่2หาปริมาตรของ B สาร B คือเทียบบัญญัติไตรยางศ์อ่ะเด็กๆก็คือแทนค่าตัวนี้ลงไป แทนค่าตัวนี้ลงไปในสูตรนี้นะคะ ได้ตัวนี้ อันนี้100ทีนี้ก็แทนตัวนี้เปลี่ยนจากมวลจาก65กรัมเนี่ยเป็น195กรัมนะคะก็แทนลงไปแล้วก็หาค่าออกมาก็จะได้เป็น150ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองนะคะ ข้อนี้ตอบข้อ2นะคะ ต่อไปข้อที่8ข้อที่8ข้อใดเรียงลำดับขนาดแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคของน้ำแก๊สออกซิเจนเหล็กจากมากไปน้อยได้ แรงยึดเหนี่ยวก็คืออนุภาคที่เรียงชิดติดกันนะคะน้ำมีสถานะเป็นอะไรเด็ก
ของเหลว
ๆของเหลวแก๊สมีสถานะเป็น แก๊สออกซิเจน
แก๊ส
มีสถานะ
เป็นแก๊ส
เป็นแก๊สเหล็กมีสถานะเป็น
ของแข็งครับ
ของแข็งนะคะจากมากไปน้อยการที่เรียงชิดติดกันมากๆอะไรอนุภาคอะไรที่แบบ มีรูปร่างคงที่มากที่สุด
ข้อสี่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 
ข้อนี้ตอบ
ข้อสี่ครับ
ข้อ 4ถูกต้องค่ะข้อนี้ตอบข้อ4นะคะถูกต้องเลยเพราะว่า
ขอข้อหกรอบ
เรียงอนุภาคจากมากไปน้อย อะไรนะคะมีใครสอบถามอะไรนะ
ข้อหกตอบอะไร
ข้อ6ชิวอีกข้อ6ตอบ4ค่ะ36กรัม ต่อไปข้อต่อไปนะคะเหลือ6นาที ข้อที่9การเปลี่ยนแปลงสถานะของสารในข้อใดเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบคายความร้อนคำว่าคายความร้อนออกเนี่ยแสดงว่า มีการ ลดอุณหภูมิ ลดอุณหภูมิลงนะคะเพราะฉะนั้นแล้วอะไรล่ะที่เป็นการคายความร้อนคะเด็กๆการเดือดใช่ไหมการเดือดเนี่ย ก่อนที่จะทำให้น้ำเดือดเป็นการเพิ่มอุณหภูมิหรือว่าลดอุณหภูมิ เพิ่มหรือลดคะ
ไม่หรือเปล่าครับ
เพิ่มใช่ไหมถึงจะ น้ำปกติจะเดือดได้ยังไงถ้าเกิดว่าไม่เพิ่มอุณหภูมิเข้าไปเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นการดูดความร้อน ดูดความร้อนเข้าไปนะคะการระเหิดล่ะคะเด็กๆการระเหิด ดูดหรือคาย
ดูดครับ
เป็นการ ระเหิดนะ ข้อนี้ตอบควบแน่นนะคะเด็กๆไปแล้วควบแน่นคืออันนี้เป็นดูดนะคะ การหลอมเหลวก็ดูดเช่นเดียวกันทำไมควบแน่นเป็นคายเพราะว่าควบแน่นเนี่ยก็คือจะมีการลดอุณหภูมิ ลดอุณหภูมิเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะทำให้เปลี่ยนจากแก๊สเนี่ยไปเป็นของเหลวได้ สุดท้ายถ้าควบแน่นมากๆค่ะเด็กๆถ้าอยู่ในก้อนเมฆอย่างเช่นนะอย่างเช่นการเกิดฝนใช่ไหมถ้าอยู่ในก้อนเมฆมากๆเนี่ยมันก็จะกลายไปเป็น ลูกเห็บ ก็กลายเป็นเพิ่มอุณหภูมิเข้าไป ไม่ใช่เพิ่มอุณหภูมิลดอุณหภูมิตัวนี้จะเป็นการคายนะคะ คายความร้อนออกมา ต่อไปข้อสุดท้าย นะคะ ข้อสุดท้ายถามว่าการเปลี่ยนสถานะของสารข้อใดไม่ถูกต้อง ข้อใดไม่ถูกต้อง ข้อที่1ขณะสารกำลังเปลี่ยนสถานะอุณหภูมิของสาร จะเพิ่มขึ้นใช่หรือไม่ จะเพิ่มขึ้นด้วย ขณะที่สารกำลังเปลี่ยนสถานะ ใช่ไหมเด็กๆ ตอนที่เปลี่ยนสถานะอย่างเช่นถึงจุดเดือดพอจุดเดือดแล้วจะกลายเป็นไออ่ะ อุณหภูมิเพิ่มไหม พอถึงจุดเดือดแล้วสมมติน้ำเพิ่มไหมคะ
ไม่เพิ่มครับไม่เพิ่ม
ไม่เพิ่มมันคงที่เพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกไหมเนี่ย
ไม่ถูกมั้ง
ผิดค่ะ
ข้อนี้ผิดนะคะข้อนี้จึงตอบข้อ1นั่นเองนะคะทำไมข้อ2ถึงถูกเพราะว่าจุดเดือดและจุดควบแน่นเนี่ยของน้ำมีค่าเท่ากันเพราะว่ามันคงที่นะคะเด็กๆตั้งแต่จุดเดือดขึ้นไปจนถึงจุดควบแน่นที่กำลังจะเปลี่ยนสถานะ ตัวนี้มีค่าคงที่จึงมีค่าเท่ากันข้อนี้จึงถูกนะคะ จุดหลอมเหลวคืออุณหภูมิขณะที่สารกำลังเปลี่ยนสถานะจากของแข็งเป็นของเหลว ถูกต้อง ความร้อนแฝงก็คือความร้อนที่ใช้ในการเปลี่ยนแปลงสถานะของสารโดยที่อุณหภูมิไม่เปลี่ยนถูกต้อง ข้อนี้จึงตอบข้อ1นะคะที่ผิดเพราะว่าขณะเปลี่ยนอุณหภูมิของสารเนี่ยจะคงที่นั่นเอง พอใน10ข้อ เขียนคะแนนให้เรียบร้อยด้วยนะคะเด็กๆว่าเด็กๆตัวเองถูกกี่คะแนนอามิถามก่อนมุตาถูกกี่ข้อคะ
8ค่ะ
วัว ปรบมืออ่ะเรียงดีกว่าคนไหนถูก10ข้อยกมือ สติกเกอร์ก็ได้ค่ะ10ข้อ เดี๋ยวมีเช็คชื่ออีกหนึ่งรอบนะ10ข้อไม่มี9สูงสุด8แน่ๆเลย9 9มีไหม8 8มุตา7ชิวอีก7กันกวี7 6 6 ข้อไม่มี 5 4 3 2 1 0ที่เหลือไม่ยกแสดงว่าไม่ได้ทำมีเข้าใจ
ได้สอง
อะไรนะคะไผ่
ได้สองค่ะ
จริงเหรอ ทำอะไรอยู่เนี่ยตอนเรียนเนี่ยก้มหน้าก้มตาทำอะไรไม่ทำหน่อย ตั้งใจเรียนหน่อยจะสอบปลายภาคแล้ว มิขอเช็คชื่ออีกหนึ่งรอบคนไหนที่เพิ่งเข้ามาที่ไม่ได้เช็คชื่อบอกชื่อเล่นแล้วก็ห้องตัวเองค่ะ
จะจบแล้วเนี่ย
เปิดกล้องด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆไม่บอกชื่อมิดถือว่าขาดนะ เพราะว่ามิดเช็คไปแล้วหนึ่งรอบ
ได้ครับ
มิดเช็คไปแล้วตอนเข้าเรียนหนึ่งรอบถ้าเกิดหมดเวลาปุ๊บเด็กๆไม่บอกชื่อมิดถือว่าขาดนะคะ
คิม1/1ครับ
ผู้ชาย1/1ครับ
มีเพิ่มมาไหม มีไหมคะ